แม่ขย่มมเหยื่อลตาสกรขย่มมอูอันยงดูแก้วต่อนเย็นจูไปลูกแก้วนี้มีความศักเสิทอาณาจักต้องพอยดีรวยมีความสุขสุขภาพเจรยและเ็เป็นสวขอมงคลสับความจริงด้วยั เขาจะสื่ออะไรอ่ะสิ่งที่หนูได้ยินคือเนียงละอง